สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเรียกชื่อสารประกอบไอออนิกนะคะ ซึ่งในหัวข้อก่อนหน้านั้นนะคะ ครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนสูตรของสารประกอบนะคะ ใครที่ไม่ทันเราดูหัวข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของการเขียนสูตรร่วมกับการอ่านชื่อด้วยนั่นเองนะคะะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะะการเขียนการเรียกชื่อนะคะ สารประกอบไอออนิกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นการเรียกชื่อสารประกอบไอออนิกประเภทคู่นะคะคำว่าประเภทคู่ก็คือจะมีธาตุทั้งหมดสองธาตุนะคะ การอ่านนะคะเราจะอ่านไอออนบวกก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยไอออนลบ จำได้ใช่ไหมเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนไอออนบวกก่อน แล้วค่อยตามด้วยไอออนลบโอเคนะคะ จากนั้น อันที่สองนะคะอ่านจากไอออนบวกนะตามด้วยไอออนลบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนเสียงไอออนลบหรือว่าเสียงท้ายนะคะให้ลงท้ายด้วย I นะเพราะว่าไอออนลบมันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมเราก็จะลงท้ายด้วย I นะคะ จากนั้นถ้าไอออนบวกนะคะเป็นธาตุ transition ก็คือเด็กๆจำได้ไหมธาตุกลุ่ม B นะคะก็คืออ่ะถ้าเกิดว่าเป็นตารางธาตุเนาะอ่ะเป็นตารางธาตุตืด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  อ่ะอันนี้จะเป็นธาตุกลุ่ม A นะ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม สี่ ห้า หก จนถึง แปด เอ ถูกไหมคะเลขนี้มันจะมีธาตุอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่อยู่ระหว่างกลางนี่กลุ่มนี้ นะคะกลุ่มนี้คือธาตุหมู่ B นะคะซึ่งธาตุหมู่ B เนี่ยเขาจะเรียกว่า ธาตุ transition นะคะ transition กลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่เราอ่านชื่อเขาเนี่ยให้เราเป็นไงคะระบุประจุของไอออนในวงเล็บด้วยนะคะโดยที่เขียนเป็นเลขโรมันนะคะเขียนเป็นเลขโรมัน เลขโรมันคืออะไรนะถ้าเกิดว่าหนึ่ง เวลาเขียนก็คือตัว i ตัวเลขอ่ะอันนี้คือหนึ่ง สองนะคะก็คือสองขีดตืดตืดสอง สามกี่ขีดคะสามขีด สี่นะคะสี่จะเป็นแบบนี้นะคะห้าจะเป็นตัว V นะคะหกจะเป็นแบบนี้นะเจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่ก็เวอ่า ประจุนะไม่น่าจะเกินสามนะคะอ่า สาม สี่ ห้า หกประมาณนี้แหละนะคะเป็นการระบุโดยเขียนเป็นเลขโรมันนะคะอ่ามาดูวิธีการเขียนใครที่ไม่ทันการเขียนสูตรสารประกอบนะคะดูจากตรงนี้ได้เลยนะ การเขียนสูตรของสารประกอบถ้าเกิดว่าเรามีไอออนบวกใช่ไหมคะไอออนลบให้เราเขียนไอออนบวกไว้ก่อนไว้ข้างหน้าก็คือลิเธียมถูกไหมแล้วก็ไอออนลบก็คือตัวออกซิเจน นะคะและทีนี้การเขียน สูตรนะคะ เราจะไขว้ประจุไขว้ตัวเลขของประจุนะคะ อย่างเช่นอีตัวลิเธียมตัวนี้มันจะเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมแต่เลขหนึ่งเราไม่นิยมเขียนนะคะอ่าเป็นหนึ่งบวกแล้วกันเนาะอ่าหนึ่งบวก มันจะเป็นเลขหนึ่งเราจะไม่นิยมเขียนเขาก็เลยเขียนเป็นบวกเฉยๆนะคะเป็นเลขหนึ่งนะต่อไปไอออนลบเป็นเลขอะไรเอ่ยเป็นเลขสองถูกไหม O สองลบเป็นเลขสองเพราะฉะนั้นเราไขว้ตัวเลขใช่ไหมคะเมื่อเราไขว้ตัวเลขเลขหนึ่งของลิเธียมเราจะไขว้ลงมาข้างล่างของอะไรคะออกซิเจนเฉพาะตัวเลขนะประจุบวกประจุลบเด็กๆไม่ต้องสนใจนะคะสนใจเฉพาะตัวเลขนะต่อไปเลขสองของออกซิเจนใช่ไหมมันเป็นประจุของออกซิเจนเราไขว้ลงมาข้างล่างอ่าเป็นเลขสองห้อยลิเธียมเราก็จะเขียนสูตรของสารประกอบได้เป็นเป็นไงคะลิเธียมห้อยสองแล้วก็ O ห้อยหนึ่งเลขหนึ่งนิยมไหมไม่นิยมเพราะฉะนั้นก็จะเป็น Li ห้อย สอง O โอเคนะคะเราไขว้ประจุนะคะได้เป็นแบบนี้จากนั้นการเรียกชื่อเขาบอกว่ายังไงนะให้อ่านชื่อไอออนบวกก่อนแล้วตามด้วยไอออนลบโดยที่ไอออนลบเนี่ยลงท้ายด้วย I นะคะลงท้ายด้วย I เพราะฉะนั้นไอออนบวกคือใครอ่านก่อนลิเธียมถูกไหมลิเธียมลิเธียมออกซิเจนไหมไม่นะคะลิเธียมออกซิเจนไหมไม่อีตัวออกออกซิเจนเนี่ยให้ลงท้ายด้วย I ก็คือจะเป็นออกไซด์นะคะออกไซด์อ่านว่าลิเธียมออกไซด์เห็นไหมลงท้ายด้วย I เด็กๆคะอย่าอ่านออกซิไจนะคะไม่นะต้องเป็นออกไซด์ห้ามออกซิไจห้ามไฮโดรเจนโอเคนะลิเธียมออกไซด์ลงท้ายด้วย I เนาะอ่ะต่อไปตัวที่สองนะคะตัวที่สองแมกนีเซียมครูขอลบข้างบนนะลบข้างบนนะคะมันจะขวางเราอ่ะต่อไปตัวที่สองข้อนี้นะคะแมกนีเซียมประจุสองบวกนะคะแล้วก็ซัลเฟอร์ประจุสองลบจากนั้นเราไขว้ตัวเลขใช่ไหมเลขสองของแมกนีเซียมเราไขว้ลงมาข้างล่างของซัลเฟอร์ถูกไหมคะแล้วก็เลขสอง สองลบของประจุลบเนี่ยเลขสองห้อยลงมาข้างล่างของแมกนีเซียมเพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็จะเป็น Mg ห้อยสอง S ซัลเฟอร์ห้อยสองจากนั้นมันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะสองต่อสองเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำหรือยังยังอัตราส่วนอย่างต่ำของสองต่อสองมันก็คือหนึ่งต่ออะไรคะหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เขียนอะไรคะไม่เขียนเลขหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นอะไรคะ M G แล้วก็ S ซัลเฟอร์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านชื่อเราจะอ่านประจุบวกก่อนใช่ไหมคะประจุบวกคือแมกอะไรเอ่ย อ่าแมกนีเซียม นะคะแมกนีเซียม ซัลเฟอร์อ่านเป็นอะไรคะ ลงท้ายด้วย I ก็จะเป็นซันซัลไฟด์นะคะซัลไฟด์นะดอเด็กกลันนะคะดอเด็กกลัน ลายมือครูจะไม่สวยเท่าไหร่นะอ่าแมกนีเซียมซัลไฟด์ โอเคนะคะ ต่อไป ข้อข้างล่างอลูมิเนียมอลูมิเนียม นะคะอลูมิเนียมอลูมิเนียมเลขสาม อ่าไขว้ลงมาข้างล่างโบรมีน เลขหนึ่งของโบรมีนไขว้ลงมาข้างล่างของอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็จะเป็น A L ห้อยอะไรเอ่ย ห้อยหนึ่งเราไม่เขียนใช่ไหมคะ ตามด้วย B R ห้อยอะไรเอ่ย B R ห้อยสาม โอเคนะ เห็นไหม B R ห้อยเลขสามของอลูมิเนียมเราห้อยลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านชื่อค่ะ อ่านของไอออนบวกก่อน นั่นก็คืออะลูอะไรเอ่ย อลูมิเนียม โบรมีนอ่านเป็นโบอะไรเอ่ย โบไมด์นะคะ อ่านเป็นโบไมด์นี่เรียบร้อยนะคะ โบไมด์ นะ ประจุลบลงท้ายด้วย I นะคะ จากนั้นนี่ข้อต่อมา K บวกนะคะ บวกหนึ่งนะ บวกหนึ่ง เลขหนึ่งก็จะเป็นไงคะ ไขว้ลงมาข้างล่าง ประจุลบเลขสาม ไขว้เฉพาะตัวเลขนะลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น K อะไรเอ่ย K สาม แล้วก็ตามด้วย N นะคะ อ่านว่าอะไรคะ K โพแทสเซียม นะคะ โพแทสเซียม ไนโตรเจน อ่านว่าไนอะไรเอ่ย ไม่ใช่ไนโตรจายนะ เป็นไนไตรนะคะ ไนไตร โอเคนะคะ ไนไตร จากนั้นนะคะ อันนี้ในกรณีที่เป็นสูตรนะคะทั่วๆไป ต่อไปถ้าเกิดว่ามันเป็นไอออนของโลหะ transition เมื่อกี้เป็นโลหะหมู่ A ทั่วๆไปใช่ไหมคะ อยู่หมู่ A ทั่วๆไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นไอออนของโลหะ transition นั่นก็คือไอออนบวกมันไม่ใช่ของหมู่ A และ แต่ว่ามันเป็นของหมู่อะไรเอ่ย หมู่ B นะคะ ธาตุหมู่ B คือธาตุ transition ถ้าเกิดว่าไอออนบวกเป็นของธาตุ transition เนี่ย ให้เราระบุประจุของไอออนนั้นในวงเล็บด้วยเลขโรมัน มาดูนะ ลักษณะการไขว้ค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมเลย ไขว้ตัวเลขลงมาเหมือนเดิม เลขสองไขว้ลงมาข้างล่างคลอรีน เลขหนึ่งไขว้ลงมาข้างล่างของไอรอนนะคะ เราจะอ่านไอรอนหรือว่าเหล็กก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Fe นะคะ ห้อยหนึ่งไม่เขียนตามด้วย Cl ห้อยสอง นะคะ ในเมื่อมันเป็น Fe ไอรอนเนี่ย มันเป็นอะไรคะ มันเป็นธาตุ transition ถูกไหมคะ มันมีประจุเท่าไหร่ นี่ประจุบวกสองนะคะสองบวก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านชื่อนะคะ เราจะต้องระบุประจุของมันด้วย โดยที่เขียนเป็นเลขโรมัน เพราะฉะนั้นมันก็คือไอออนอะไรคะ ไอออนทูถูกไหมทำไมเป็นทูล่ะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นประจุอะไรคะ ประจุสองบวก ถูกไหม ตามด้วยอะไร คลอรีนลงท้ายด้วย I ก็เป็นอะไรคะ คลอไรด์นะคะ เห็นไหม มาจากประจุสองบวก โอเคนะคะ อ่ะต่อไป ถ้าเกิดว่าเป็นประจุสามบวกล่ะ เลขสามไขว้ลงมา เลขหนึ่งไขว้ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Fe ห้อยหนึ่งใช่ไหมคะ Cl ห้อยอะไร ห้อยสาม เพราะฉะนั้นเวลาเรียกชื่อนะคะ ก็จะเป็นไอออนอะไรเอ่ย ไอออน three นะคะสามเนาะหนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ทำไมเป็น three ล่ะ เพราะอะไร นี่ไง เป็นประจุบวกสาม โอเคนะ ตามด้วยไอออนลบคือคลอ คลอรีน เปลี่ยนเป็นลงท้ายด้วย I เป็นคออะไรเอ่ย คลอไรด์นะคะ คลอไรด์อันนี้ครูไม่เขียนต่อแล้วนะ อันนี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอีตัว three ตรงนี้สามตัวนี้มาจากใครคะ มาจาก Fe นะคะ หรือว่าไอรอนที่มันมีประจุเป็นบวกสามนั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไป copper กับออกซิเจนนะคะ copper กับออกซิเจน อ่า เลขหนึ่งถูกไหมมันเป็นหนึ่งบวกใช่ไหมคะไขว้ลงมาข้างล่าง เลขสองไขว้ลงมาข้างล่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะคะก็จะเป็น Cu ห้อยสองตามด้วย O ห้อยอะไรคะ O ห้อยหนึ่งนะคะ Cu อย่าเขียนทองแดง ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยมันคือภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในทางเคมีมันก็คือ copper นะคะ copper อ่าเขียนเลย copper ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยประจุ ประจุเท่าไหร่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขียนเลขหนึ่งเลย เลขหนึ่งโรมัน ตามด้วยออกซิเจน อ่านเป็นออกอะไรคะ ออกไซด์นะคะ อ่านเป็นออกไซด์ นี่เรียบร้อย ง่ายมากนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป อ่า เป็น copper กับออกซิเจนเหมือนกัน แต่ว่าอีตัว copper เนี่ยเป็นยังไงคะ มันมีสองประจุใช่ไหมอ่า มาดูประจุข้างสองด้วย เลขสองไขว้ลงมาข้างล่าง เลขสองของออกซิเจนไขว้ลงมาข้างล่างของ copper เพราะฉะนั้นเวลาเขียนจะเป็น Cu ครับ copper ห้อยสอง ออกซิเจนห้อยสอง เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Cu หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม CuO ออกซิเจนเฉยๆนะคะ เวลาเราเรียกชื่อนะ อ่านชื่อไอออนบวกก่อน มันก็คืออะไรเอ่ย copper ในเมื่อ copper มันเป็น transition นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นประจุอะไร ประจุสองบวกนะคะ เห็นไหม เลขสองตรงนี้ก็คือนี่ไง ฉันประจุสองบวกนะ บอกให้เขาทราบไว้ด้วย ตามด้วยออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนเปลี่ยนลงท้ายด้วย I คือออกอะไรเอ่ย ออกไซด์ เด็กๆ อย่าหลงเป็นออกซิไจนะ ไม่เอานะ นะคะ ต่อไป เอ จี นะคะ silver นะคะ silver เลขหนึ่งห้อยลงมาข้างล่าง คลอรีนเลขหนึ่งคลอไรด์นะคะห้อยลงมาข้างล่าง ก็จะเป็น เอ แอล เอ่ย เอ จี นะคะห้อยหนึ่งตามด้วย ซี แอล ห้อยหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขียนนะคะ ก็จะเป็น silver อะไรคะ silver chloride เลยนะคะ เดี๋ยวนะ ครูขาทำไมมันไม่เป็น silver one ล่ะ silver หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวครูเล่าให้ฟังนะคะ เป็น silver chloride ลายมือครูไม่สวยนะขออภัยนะคะทำไมล่ะทำไมมันไม่เป็นวงเล็บเลขหนึ่งล่ะ เพราะอะไร เพราะว่าตัว silver ตัวนี้นะคะ มันมีประจุแค่ค่าเดียว นั่นก็คือบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีแค่ค่าเดียวเราก็ไม่ต้องระบุประจุลงไป เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าอีตัว silver เนี่ยมันเป็นประจุบวกหนึ่งมันเป็นประจุที่มีค่าเดียวอยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนระบุโดยใช้เลขโรมัน โอเคนะอ่ะเหมือนกันกับอีตัว zinc นะคะ zinc แซด เอ็น สองบวกนะคะ แซด เอ็น สองบวกอ่าวิธีการเขียนเลขสองไขว้ลงมาข้างล่าง เลขสองไขว้ลงมาข้างล่างก็จะเป็น แซด เอ็น แล้วก็ S ถูกไหมครูไม่เขียนห้อยสองให้ดูแหละ เพราะว่าอัตราส่วนสองต่อสอง เมื่อทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ และทีนี้ในเมื่อตัว silver เนี่ยมันมีแค่ค่าเดียว ก็คือประจุสองบวกใช่ไหมคะ เราก็เขียนอ่าโทษทีอีตัว zinc มันมีประจุแค่ค่าเดียวก็คือสองบวก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขียนก็เขียนเป็น zinc เลยนะคะ ก็จะเป็น zinc อะไรเอ่ย zinc sulfide เลยนะ ไม่ต้องระบุอะไรลงไป เพราะฉะนั้นถ้า transition ถ้าเกิดว่ามันมีประจุแค่ประจุเดียว เราไม่ต้องวงเล็บประจุที่เป็นเลขโรมัน โอเคนะคะอ่ะต่อไปแบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็คือ การเรียกชื่อสารประกอบไอออนิกประเภทสามธาตุนะคะ ประเภทสามธาตุอีตัวสามธาตุเนี่ยเด็กๆจะต้องคุ้นเคยกับกลุ่มอะตอมนะคะ จะต้องคุ้นเคยกับกลุ่มอะตอมของมัน การอ่านชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้อ่านชื่อโลหะ แล้วจึงอ่านกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าลบนะคะ โลหะก็คืออะไรก็คือไอออนบวกไง แล้วก็ค่อยตามด้วยไอออนอะไรคะ ไอออนลบ จากนั้นการอ่านชื่อไอออนกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าบวก อ่านชื่อไอออนกลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าบวก แล้วอ่านชื่ออะโลหะนะคะ ลงท้ายเป็นอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย I ถ้าไอออนบวกเป็นธาตุ transition ให้ระบุประจุของไอออนนั้นในวงเล็บเป็นเลขโรมัน เด็กๆลักษณะเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันจะเพิ่มจากที่มันเป็นธาตุคู่ใช่ไหม เราดูง่าย แต่ไอตัวนี้มันจะเป็นกลุ่มธาตุนะคะ มันจะเป็นกลุ่มธาตุอ่ะก่อนที่เราจะมาอ่านตรงนี้นะคะเอ่อ ครูจะพาเราเขียนสูตรของสารประกอบก่อนนะ ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆ เวลาที่เราเจอกลุ่มอะตอมที่มันมีเยอะๆ แบบอีตัวเนี้ย อ่ะ อีตัวเนี้ย มันมีทั้งออกซิเจน มีทั้งไฮโดรเจน แต่อีตัวกลุ่มอะตอมตัวนี้มันจะเป็นกลุ่มที่มีประจุเป็นลบนะคะ กลุ่มประจุเป็นลบ อีก้อนนี้เป็นประจุเป็นลบหมดเลย แล้ววิธีการอ่านชื่อของเขาเนี่ย มันก็จะมีชื่อที่เฉพาะเจาะจงของไอออนมัน ไอออนนั้นๆนะคะ อ่ะ วิธีการเขียนก่อนเนาะ เขียนสูตรของสารประกอบนะคะ ประจุสามนะคะ เลขสามไขว้ลงมาข้างล่างอีตัว โอ เอช ลบ เด็กๆทั้งก้อนนี้เลยนะ ทั้งก้อนนี้เลย เลขหนึ่งก็ไขว้ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น เอ แอล นะคะ วงเล็บ โอ เอช ห้อยอะไรเอ่ย ห้อยสามนะคะ วงเล็บให้รู้ว่าอีตัวก้อนนี้เนี่ยคือไอออนอะไรเอ่ย ไอออนลบนะ โอเคนะ บอกให้ว่าอีตัวก้อนนี้เพราะว่ามันมี มันมีมากกว่าสองธาตุไง เดี๋ยวเราจะงงนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นเลข ข้อต่อไปเนาะ เลขหนึ่งไขว้ลงมาข้างล่างทั้งก้อนเลยนะ เด็กๆพยายามแบ่งเลขห้อย แยกเลขห้อยให้ออก เลขห้อยจะต้องตามกลุ่มอะตอมนั้นๆไปด้วยนะคะ จะต้องตามกลุ่มอะตอมนั้นๆไปด้วย เราไขว้ลงมาเฉพาะตัวเลขของประจุ โอเคนะ เลขสองมันเป็นประจุของไอออนลบใช่ไหม ไขว้ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียน เขียนไอออนบวกก่อน มันก็คือ เอ็น เอ ห้อยอะไร ห้อยสอง ถูกไหม มันไขว้ลงมาข้างล่าง ตามด้วยอะไรคะ ซี โอ สาม มันไขว้อะไร มันเป็นเลขหนึ่งใช่ไหม ไขว้ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นอีตัวข้างล่างเนี่ยเป็นวงเล็บเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเราเขียนไหม เราไม่นิยมเขียนปุ๊บ อีตัวก้อนนี้ก็หายไปเลย ไม่ต้องวงเล็บหนึ่ง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอีตัวก้อนนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งนะ โอเคนะคะ อันนี้ครูจะทบทวนการเขียนสูตรของสารประกอบก่อนเนาะ ค่อยเรียกชื่ออีกทีหนึ่งอ่ะต่อไป ข้อต่อไปเลขสองไขว้ลงมาข้างล่างทั้งก้อนเลย แล้วก็เลขสองตัวนี้ไขว้ลงมาข้างล่าง เอ๊ะ มันห้อยสองเหมือนกัน แสดงว่ามันจะต้องเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ถูกไหมคะ อ่า เขียนทีละสเต็ป เอฟ อี ห้อยอะไรเอ่ย ห้อยสอง อ่ะ เขียนไปก่อนนะคะ ตามด้วยอะไร ไอออนลบคืออะไร วงเล็บนะ เอส โอ เลขสี่ตัวนี้เอามาด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวห้อย เอส โอ สี่ ถูกไหม วงเล็บปิด แล้วก็ตัวเลขที่ห้อยลงมาคือตัวเลขอะไร เลขสอง ห้อยลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นอีตัวนี้คือเลขสอง ถูกไหม เมื่อเราไขว้ตัวเลขของประจุลงมา และทีนี้มันเป็นการไขว้อัตราส่วนสองต่อสอง ตัดทิ้งจ้า สุดท้ายมันก็คืออัตราส่วนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็จะเป็น F E S O ห้อยสี่ โอเคนะ F E S O ห้อยสี่ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไงคะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปข้างล่าง มันไม่ใช่กลุ่มของไอออนลบแล้ว มันเป็นกลุ่มอะตอมของไอออนอะไรคะ ไอออนบวกนะคะ เป็นของไอออนบวก เพราะฉะนั้นเวลาเขียนก็คือเด็กๆ คอนเซปต์เดิมเลย ไขว้ตัวเลขของประจุลงมา เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งลงมาข้างล่างของก้อนนี้ เลขสองลงมาข้างล่างของก้อนนี้ คำว่าก้อนคือทั้งหมดเลยนะ เอาเลขห้อยมันมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันคือหนึ่งโมเลกุลนะ มันก็จะเป็นอะไรคะ N H สี่ ห้อยอะไรเอ่ย ห้อยสอง วงเล็บเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าทั้งก้อนนี้ฉันคือไอออนอะไรเอ่ย ฉันคือไอออนบวกนะ ถูกไหมคะ ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย S ห้อยอะไรเอ่ย S ซัลเฟอร์ห้อย ห้อยหนึ่ง ถูกไหม เราก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้ ต่อไปข้อต่อไป เลขหนึ่งไขว้ลงมาข้างล่างทั้งก้อนนี้ เลขสองไขว้ลงมาข้างล่างทั้งก้อนนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น N H สี่ ใช่ไหม N H สี่ ห้อยอะไรเอ่ย ห้อยสอง ตามด้วยอะไร S O อะไรคะ S O สาม จริงๆแล้วทั้งก้อนนี้มันห้อยอะไรเอ่ย ห้อยหนึ่ง นิยมเขียนไหมคะ ไม่นิยมเขียนก็หายไป ทำไมห้อยหนึ่งล่ะ นี่ไง เลขหนึ่งไง ไขว้ลงมาข้างล่างนี้ โอเคเนาะ ข้อต่อไปนะคะ เลขหนึ่งไขว้ลงมาข้างล่างทั้งก้อนนี้ เลขหนึ่งเป็นไงคะ ไขว้ลงมาข้างล่าง อุ๊ยหนึ่งต่อหนึ่งเด็กๆ ก็จะเป็น K ครูไม่เขียนเลขหนึ่งแล้วนะ ห้อยหนึ่งตามด้วยก้อนนี้ มันห้อยหนึ่งใช่ไหม เขียนรวมเลยจ้า ตืดๆ ห้อยสาม เรียบร้อยนะ ตัวไหนที่มันเป็นห้อยหนึ่งอ่ะ เด็กๆไม่ต้องเขียนวงเล็บนะคะ เดี๋ยวมันจะดูเยอะนะคะ ต่อไป อันนี้ข้อต่อไปก็หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยเหมือนกันเลย K N O ห้อยสองจ้าเรียบร้อย โอเคนะคะ อันนี้คือการเขียนสูตรของสารประกอบ โอเคนะ และทีนี้การอ่านชื่อครูบอกว่าไอออนที่มันเป็นพวกกลุ่มไอออนต่างๆ พวกนี้มันจะมีชื่อเฉพาะนะคะ มันจะมีชื่อเฉพาะของมัน อ่าจะมีชื่อเฉพาะของมัน มาดูหน้าสไลด์ต่อไปก่อน เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่าอีอีพวกไอออนที่มันเป็นกลุ่มก้อนพวกนี้มันมีชื่อว่าอย่างไรนะคะ มีชื่อว่าอย่างไร สูตรของไอออนในการเรียกชื่อเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นไอออนบวกเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไอออนบวกนะ ไอออนบวกนะคะ เราอ่านชื่อมันแล้วตามด้วยคำว่าไอออน อ่านชื่อมันแล้วตามด้วยคำว่าไอออน อันนี้คือไอออนบวก อย่างเช่นแอมโมเนีย เอ็น เอช สี่ ครูคะทำไมมันอ่านว่าแอมโมเนียล่ะ มันเป็นชื่อเฉพาะของมันอยู่แล้วนะคะ หน้าที่เราคือจะต้องจำให้ได้ว่าไอตัวไอออนนี้มันชื่ออันนี้นะ โอเคนะคะ แอมโมเนียมไอออน อันนี้ก็เป็นฟอสโฟเนียมไอออน ถ้าเป็นกลุ่มของไอออนบวก เราจะลงท้ายด้วยคำว่าไอออน โอเคนะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไอออนลบล่ะนะคะไอออนลบเนี่ยกลุ่มที่กลุ่มอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าที่ลงท้ายด้วยเอตนะคะอันนี้ก็คือ ซี แอล โอ สาม ลบคือคลอเรตอันนี้จะเป็นไนเตรตคาร์บอเนตไฮโดรเจนคาร์บอเนตซัลเฟตไฮโดรเจนซัลไฟด์ฟอสเฟตไฮโดรเจนฟอสเฟตไดไฮโดรเจนฟอสเฟตนะอันนี้เป็นชื่อเฉพาะของมันเดี๋ยวต้องจำให้ได้นะคะฝั่งนี้ก็คือกลุ่มอะตอมที่ลงท้ายด้วยอะไรคะลงท้ายด้วย I นะคะก็จะเป็นคลอไรด์ไนไตรซัลไฟด์ฟอสไฟด์แบบนี้นะคะเด็กๆดูวิธีการอ่านด้วยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นกลุ่มอะตอมแบบอะตอมแบบนี้นะคะมันจะเป็นตอเต่าการันแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะตอมไอออนลบเดี่ยวๆมันจะเป็นตัวดอเด็กการันนะคะจำให้ได้เด้อพวกนี้เด้อนะคะและทีนี้การอ่านชื่อนะคะการอ่านชื่อนะคะก็จะเป็นตัวแรกสารประกอบตัวแรกก็คือตัวนี้นะอ่านชื่อไอออนบวกก่อนนะคะไอออนบวกคือโซอะไรเอ่ยโซเดียมถูกไหม Na โซเดียมโซเดียมตามด้วย ซี โอ สาม เด็กๆ ซี โอ สาม สองลบมันคืออะไรตึ๊ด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  ซี โอ สาม สองลบอ่านว่าคาร์บออะไรเอ่ยคาร์บอเนตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะอ่านว่าโซเดียมคาร์บอเนตนั่นเองนี่โซเดียมคาร์บอเนตต่อไปข้อต่อไป Fe คือ I อะไรนะไอรอนจำได้ไหมไอออนมันเป็น transition ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการอ่านชื่อก็จะเป็น I อะไรเอ่ยไอออน ทู ถูกไหม ทู มาจากไหนนี่ไงชั้นประจุสองบวกถูกไหมไอออน ทู อ๋อเด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะไอออนถ้าเกิดว่าเป็นเป็นของ Fe นะคะคำว่าไอออนเนี่ยมันจะจะเป็นอ่ารอเรือการันนะคะไอออน ทู นะคะตามด้วยเด็กๆคะ เอส โอ สี่ สองลบมันชื่อว่าอะไร เอส โอ สี่ สองลบมีไหมนี่มันอ่านว่าอะไรคะซัลเฟตถูกไหมอ่านว่าซัลเฟตเพราะฉะนั้นอ่านว่าไอรอนซันอะไรคะไอออน ทู ซันอะไรเอ่ยซัลเฟตนี่เรียบร้อยนะคะต่อไปก้อนที่สามอันนี้อ่านว่าอะไรนะแอมโมเนียมใช่ไหมคะแอมโมเนียมอะไรเอ่ยซันอะไรเอ่ยซันอะไรเอ่ยซัลไฟด์มันเป็นตัวเดียวถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเดียวแสดงว่าตัวอะไรการันคะดอเด็กนะคะแอมโมเนียม นะคะซัลไฟด์นะดอเด็กการันนะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะแอมโมเนียมเหมือนกันเลย แต่ว่า เอส โอ สาม สองลบ เอ๊ะมันคืออะไร นี่แอมโมเนียมซัลไฟด์เหมือนกัน เด็กๆอ่านเหมือนกันนะคะ แต่ตัวการันแตกต่างกันแล้วนะคะอ่านว่าแอมโมเนียมนะคะซัลไฟด์เหมือนกัน แต่ว่าไอตัวนี้เป็นตัวอะไรคะตอเต่าการัน โอเคนะ สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะตอมเดียว อะตอมเดียวๆเลย ดอเด็กการัน ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของไอออนลบเป็นตัวตอเต่าการันนะคะ ต่อไปข้อต่อไปอ่านไอออนบวกก่อน K โพอะไรเอ่ย โพแทสเซียม ถูกไหม โพแทสเซียม ตามด้วย เอ็น โอ สาม ลบ A ก้อนนี้อ่านว่าอะไร เอ็น โอ สาม ลบอยู่ไหนตรงนี้ ในอะไรคะ ไนเตรตนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่าโพแทสเซียมไนเตรต โอเคนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ อ่านว่าโพแทสเซียมเหมือนเดิมเลย ไอออนบวกใช่ไหมคะ โพแทสเซียม เอ็น โอ สอง ลบ ตึงตึงตึงอ่านว่าอะไรเอ่ย ไนไตรท์นะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่าโพแทสเซียมไนไตรท์นั่นเอง นี่เรียบร้อยนะคะ การอ่านชื่อนะ กลับไปทบทวนนะคะ แล้วทีนี้แบบฝึกหัดนะคะ ครูจะให้เราทำอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่เด็กๆไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ไม่ให้ทำ แต่ให้เราเขียนลงในสมุดนะคะ ในน่าจะไม่มีห้องไหนเนาะที่สมุดอยู่กับครูนะคะให้เด็กๆทำการบ้านนะคะ ข้อที่สองนะคะ กับข้อที่สามนะ ง่ายมากเลย ข้อที่สองนี่ครูให้ไอออนบวกมา ครูให้ไอออนลบมานะคะ ในตาราง เด็กๆเขียนลงในสมุดในแนวนอนก็ได้นะคะ เขียนเป็นแนวนอนนะ ครูจะยกตัวอย่างอีตัวข้อนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะ ก็คือเขาให้เขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกใช่ไหมคะ เขียนของสารประกอบไอออนิกนะคะ ก็คืออ่ามาดูนะ วิธีการเขียนจำได้เนาะ เราจะต้องเขียนไอออนบวกก่อน เราค่อยตามด้วยไอออนอะไรคะ ตามด้วยไอออนลบ เพราะฉะนั้นไอออนบวกคืออะไร เอ็ม จี ถูกไหม ครูขอทดข้างนอกเนาะ เอ็ม จี สองบวก ไอออนลบคืออะไรเอ่ย ไนเตรต เอ็น โอ สามลบใช่ไหมคะ เลขสอง นี่เลขสองครูไขว้ลงมาทางก้อนนี้เลย เลขหนึ่งครูไขว้ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นครูจะเขียนได้เป็น เอ็ม จี ห้อยหนึ่ง เลขหนึ่งไม่นิยมใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บ เอ็น โอ สาม ห้อยอะไรคะ ห้อยสอง นี่เรียบร้อยเลย เด็กๆทำทุกช่อง ทำทุกช่อง ทำทุกช่อง โอเคนะคะข้อที่สองนะคะ ชั้นม สี่ทับสาม ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าทำเรียบร้อยแล้ว ม สี่ทับสาม ทำเฉพาะข้อที่สามนะคะ ส่วน สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง ทำทั้งข้อหนึ่งแล้วก็ข้อไหนเลย แล้วก็ เอ้ย โทษที ทำทั้งข้อสองแล้วก็ข้อสาม โอเคนะ เขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคเนาะ ถ้าสงสัยอะไรนะคะ สอบถามครูส่วนตัวได้เลยนะคะ อขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ